ระวังทางไกลหน่อยนึงครับผม นี่ครับป้ายบอกกำลัง อีกเท่าไหร่เนี่ย
ซิสเตอร์เวลครับ
สองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรโหไกลเหมือนกันนะครับ
นี่ไงไปอะไรเนี่ย Walking Track Sonic World สองถึงสามชั่วโมง เดินไปไหมสองสามชั่วโมงเอง ทางไกลอยู่ครับ แต่ใครนี่ครับเอาเทคโนโลยีเทศนี่เนาะมันยางสะดวกครับผม เลยยางสะดวกน้อยนึง ชมเป็นโค้งๆไปครับ นะครับ บรรยากาศครับผู้ใดมาครั้งหนึ่งครับท่านใดมีโอกาสมาที่นี่ก็น่าสนใจครับ แวะมาที่นี่ครับ ผูมาเทงครับ ที่ซิสเตอร์ครับ หินสามพี่น้อง
เดินจุดที่จะถ่ายรูป
ก็น่าสนใจครับตรงนี้ครับ
จุดเลยนะครับ
ไปเรื่อยๆอีกสองร้อยเมตรเขาบอก ใช้เวลาสักขาดที่สิบนาทีครับ เดี๋ยวแวะตรงนี้ครับแวะชมไปเรื่อยๆแต่ละหม่องเนาะ เป็นไม้ เป็นที่ที่นึงเดียวมันยื่นออกมาครับผม มันก็สวย อีกแบบ มองสวยไปอีกแบบ
แบบธรรมชาติมากๆครับ
ตอนนี้ผมลงบันไดครับ สั้นหลายครับบันไดครับ ลำบากหน่อยนึงครับ ลำบากนิดนึงครับผม แต่สุดท้ายผมก็มาถึง ที่คิดถึงครับ ครับ น้ำคิดหน่อยครับ โอเคครับมาครับผม ทางลงมาครับ ตอนนี้มาจุดชมวิวครับ ไม่ไหวแล้วครับลงมาแต่สูงครับผม
ลงมาได้จะได้สูงอยู่
เบิ้งว่ะ นะครับทางลงไป โอ้ยหัวเราะวะ เลาะเขาลูกหยอดาผาลงมาเนี่ยครับ ไม่ไหวแล้วครับยอมแพ้ครับ
น้ำครับน้ำกินน้ำก่อนครับ
เออไม่ไหวอ่ะ
พักกินน้ำก่อนครับ
พลังงานขึ้นครับผมขาขึ้น
ขาขึ้น
ฟังเสียงหอบครับผม บอกแล้วอย่าลงมา แต่ลงวิ่งลงติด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  มีลักษณะครับชันมาสั่น ขยายปอดเริ่มขยายแล้ว
ขานี่ ล้าเต็มทีแล้วครับ พี่น้องครับ มีที่ให้พับเป็นจุดๆครับ เดี๋ยวต้องไปชนกันนะ
มาเลย ขึ้นจอ
Much harder going up.
ไปเรื่อย
Yep.
ไปต่อ จราจรกระแคบครับ แทบกี่ค้านขึ้นแล้ว โอ้โหนะครับ
ปิดครับ
เนี่ย ปลายเขานะครับก็จะคือไปถึง แล้วไม่ชันขนาดนี้
โอ้ อย่าไปเลยครับ
โอ้ยถึงว่าทำไมรถมันขึ้นเนินไม่ไหว
ไม่ไหว
เอาแล้วครับ งานเข้าแล้วครับจะตกรถไปครับ เริ่มเฟีย เริ่มเฟียฝาเฟียฝั่งแล้ว นั่งพักครับเพิ่มนึงครับ
ไม่ไหวจริงครับ เหนื่อยมาก
โอ้โห ไป
แต่หอบข้างบนทีเดียวดีกว่า
เออหอบได้ทั้งบนขามันก้าวไปได้อะ ขาดิมันก้าวไปขึ้น
ว่าลุงนั้นตายแน่ๆเลย